พันตำรวจเอกวัชรินทร์ประสบดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระประแดง พันตำรวจโทธเนศสุขชัยรองผู้กำกับการงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระประแดงพร้อมด้วยกำลังอาสาสมัครตำรวจชุมชนได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้แก่นายมนัส ลัศมิทัศน์กำนันตำบลบางน้ำผึ้งนายชันชัยจุลเมฆกำนันตำบลบางกระเจ้าพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกกว่า 30 คน หลังได้รับแจ้งเรื่องราวร้องเรียนจากประชาชนในชุมชนบ้านล่างหมู่ที่ 2 ตำบลบางกระเจ้า อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ว่ามียาเสพติดระบาดหนักในชุมชน ทั้งนี้ภายหลังได้รับแจ้งจึงสืบหาข้อมูลจากกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ และประชาชนนะคะ มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดจริง จึงสนธิกำลังและแบ่งออกเป็น 4 จุด หรือ 4 เป้าหมาย เพื่อเข้าทำการปราบปรามยาเสพติดตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผลจากการปฏิบัติกวาดล้างยาเสพติดที่ชุมชนบ้านล่างหมู่ที่ 2 บางกระเจ้าพระประแดงค่ะ ในครั้งนี้ได้ผู้ต้องหา 9 คน แบ่งออกเป็นผู้เสพยาเสพติด 5 คน ครอบครองยาเสพติด 2 คน และผู้จำหน่าย 2 คนค่ะ พร้อมของกลางยาบ้า 40 เม็ด อุปกรณ์ในการเสพและอุปกรณ์บรรจุยาบ้า โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง รถจักรยานยนต์ ยามาฮ่ามีโอสีชมพู หมายเลขทะเบียนพพานยยักษ์ลอลิง 980 กรุงเทพมหานคร ชุดจับกุมจึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอก สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ